ท่านผู้ฟังครับ ช่วงนี้พูดคุยกันครับเรื่อง โครงการเสริมสร้างเครือข่ายและประชาสัมพันธ์ ทิศทางการพัฒนาประเทศไทยแก่ผู้นำทางการเมืองมาเลเซีย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เรามาพูดคุยกับท่านลดา ภู่มาศเอกอัครราชทูตณกรุงกัวลาลัมเปอร์ครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ อยากจะให้ท่านได้เล่าถึงภาพรวมความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับมาเลเซียครับว่ามีรายละเอียดอย่างไรครับท่านครับ
ค่ะ ก่อนอื่นก็สวัสดีนะคะ ท่านผู้ฟังรายการบันทึกสถานการณ์โดยกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศและสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ที่รักทุกท่าน ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับโอกาสดีๆที่สถานีราชทูตณกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียจะได้มาพูดคุยกับท่านผู้ฟังนะคะ อย่างที่ได้ สอบถามนะคะ ในเรื่องของภาพรวมความสัมพันธ์ทวิภาคีระหว่างไทยกับมาเลเซียนะคะ ในช่วงสองปีที่ผ่านมานี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ในปีที่มาเลเซียดำรงตำแหน่งประธานอาเซียน ซึ่งจริงๆประเทศไทยก็จะเป็นประธานอาเซียนเหมือนกันนะคะ ในอีกสองปีข้างหน้า
ครับ
เราสามารถจะกล่าวได้ว่าความสัมพันธ์ทวิภาคีไทยมาเลเซียมีพลวัตอย่างสูงเลยค่ะ ผู้นำสองฝ่ายนะคะได้พบปะ กันทั้งแบบทางการและไม่เป็นทางการถึงเจ็ดครั้งนะคะ ครั้งล่าสุดก็คือเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ท่านรักษาราชการแทน ท่านนายกรัฐมนตรีท่านภูมิธรรมนะคะได้เข้าร่วมการประชุมพิเศษ จัดโดยมาเลเซียเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันระหว่างกัมพูชา กับไทยนะคะและในเดือนหน้านะคะทุกท่านก็คงกำลังติดตามดูอยู่นะคะในเดือนตุลาคม เดือนหน้านะคะมาเลเซียก็จะจะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สี่สิบเจ็ด และการประชุมสุดยอดที่เกี่ยวข้องอีกด้วยนะคะทีนี้นอกจากการไปมาหาสู่กันทั้งอย่างเป็นทางการและไม่เป็นทางการแล้วนะคะท่านผู้ฟังคะ
ครับ
ผู้นำไทยและมาเลเซียยังได้มีโอกาสหารือทางโทรศัพท์กันอย่างต่อเนื่องนะคะสร้างความ มุ่งมั่นแล้วก็ความใกล้ชิด ระหว่างกันนะคะในการที่จะส่งเสริมความสัมพันธ์ไทยมาเลเซียนะคะ ล่าสุดก็มีพัฒนาการนะคะท่านนายกอันวาอิบราฮิมนะคะนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียได้หารือทางโทรศัพท์กับท่านนายกอนุทินนะคะแสดงความยินดีต่อการได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีของไทยคนที่ สามสิบสอง นะคะ
ครับ
แล้วก็เชิญเยือนมาเลเซียในอนาคตอันใกล้ด้วยนะคะเพื่อหารือในประเด็นที่ มีความสนใจร่วมกันนะคะ ในส่วนของ ความสัมพันธ์ทวิภาคีที่มันมีพัฒนาการที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็จะเป็นประโยชน์กับประชาชนนะคะ พี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องของเรานะคะ บริเวณชายแดนในเรื่องของการไปมาหาสู่ แล้วก็ความเชื่อมโยงซึ่งกันและกันนะคะ ก็ต้องบอกว่า ต้องต้องเรียนให้มีความยินดีนะคะ ซึ่งเราก็ต้องติดตามผลต่อไปนะคะ โครงการแรกก็คือการลงนามความตกลงการก่อสร้างสะพานคู่ขนานนะคะ ข้ามแม่น้ำโกลกแห่งที่สอง เชื่อมระหว่างอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะคะ ของประเทศไทยเรานี่แหละกับเมืองเราเรียกว่ารันเตาปันจังนะคะ รัฐกลันตันของมาเลเซียนะคะ ซึ่งคาดว่าก็จะแล้วเสร็จในปี สองพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ส่วนโครงการที่สองที่ ก็จะเป็นพัฒนาการที่สำคัญอีกเช่นเดียวกันก็คือการก่อสร้างถนนเชื่อมด่านสะเดาแห่งใหม่ที่จังหวัดสงขลานะคะ กับด่านบุกิตกายูฮิตามรัฐเกดะนะคะ ซึ่งจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่มีประชาชนไทยและมาเลเซียเข้าออกเป็นจำนวนมากเลยนะคะ อย่างในช่วงวันหยุดยาวเนี่ยเราก็จะเห็น รถนะคะต่อแถวกันยาวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าการมีถนนเชื่อมด่านซึ่งน่าจะเปิดได้ในปลายปีนี้นะคะ ก็จะเป็นพัฒนาการที่ดีมากๆสำหรับประชาชนไทยและมาเลเซียนะคะ แล้วก็อีกนิดนึงนะคะ ท่านอาจจะต้องได้ทราบเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงว่ากระทรวงการต่างประเทศของเราเนี่ยนะคะ ของไทยและมาเลเซียก็ยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาแผนปฏิบัติการนะคะ ความร่วมมือทางยุทธศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นด้านการค้าการลงทุนนะคะ เกษตรกรรม ความมั่นคงอาหาร รวมไปถึงด้านฮาลาลนะคะ ท่องเที่ยวความมั่นคง เพื่อ จะได้ติดตามให้การหารือของผู้นำทั้งสองฝ่ายเป็นรูปธรรมยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นบทบาทของกระทรวงการต่างประเทศเป็นหลักเลยค่ะ
ครับ เห็นว่ามีโครงการนำคณะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาเลเซียเยือนไทยด้วยใช่ไหมครับ มีที่มายังไงครับ
เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ครับ
ในในระหว่างวันที่ สี่ถึงหก กันยายนนะคะ สถานเอกอัครราชทูตได้ดำเนินโครงการเสริมสร้างเครือข่าย และประชาสัมพันธ์ทิศทางการพัฒนาประเทศไทย แก่ผู้นำทางการเมืองมาเลเซียประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการต่อยอดความสำเร็จของโครงการ ซึ่งเราจัดครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเป็นการเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างรัฐสภาสองฝ่ายค่ะก็ซึ่งจริงๆก็มีความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดนะคะ
ครับ
แต่เรา ก็อยากที่จะเรียนให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้ทราบนะคะ หลายๆท่านคงติดตามข่าวอยู่นะคะ ประเทศไทยเนี่ย ยังคงที่จะต้องรักษามิตรภาพนะคะที่ดีกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะเราต้องมีมิตรประเทศนะคะโดยเฉพาะเพื่อนบ้านที่มีความสำคัญกับเรามากนะคะท่านผู้ฟังคะซึ่งในบริบทนี้นะคะดิฉันก็ดูแลความสัมพันธ์ทวิภาคีไทยมาเลเซียอยู่นะคะจึงได้ดำเนินโครงการนี้ขึ้นมานะคะก็มีหัวข้อนะคะคือ Inclusive Growth and Sustainability นะคะ
ครับ
Deepening Thailand Malaysia Parliamentary Partnership นะคะซึ่งปีนี้ก็มีความสำคัญอย่างที่ได้เกริ่นไปนะคะว่ามาเลเซียเป็นประธานอาเซียนในขณะเดียวกันมาเลเซียก็เป็นประธานสมัชชารัฐรัฐสภาอาเซียนหรือเราเรียกย่อๆว่า ไอป้า นะคะหลายท่านคงติดตามข่าวสารอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะซึ่งการจัดโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เหมาะสมมากๆนะคะเพราะว่าเราต้องการที่จะสร้างความรู้ความเข้าใจแล้วก็เสริมสร้างความสัมพันธ์ให้ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะคะระหว่างรัฐสภาไทยกับมาเลเซียนะคะ ในขณะเดียวกันเราก็ต้องการที่จะให้เขาเห็นถึงการพัฒนาแบบมีส่วนร่วมนะคะแบบยั่งยืนและมีประชาชนเป็นศูนย์กลางซึ่ง สิ่งเหล่านี้เนี่ยฮะก็สอดคล้องอย่างมากกับนโยบายการต่างประเทศแล้วก็เป็นบทบาทเชิงรุกนะคะทางเศรษฐกิจของกระทรวงการต่างประเทศด้วยนะคะแล้วมันก็สอดคล้องกับการที่มาเลเซียเป็นประธานอาเซียนในปีนี้นะคะโดยใช้ธีมว่า
ครับ
Inclusivity and Sustainability นะคะโดยจริงๆแล้วเนี่ยไทยกับมาเลเซียเรามีพื้นฐานทางประวัติศาสตร์ของการเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมนะคะที่ชุมชนมีความหลากหลายมากนะคะทั้งในด้านในด้านของชาติชาติพันธุ์ศาสนาวัฒนธรรมซึ่งเราสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืนแล้วก็มีส่วนเกื้อกูลมากๆในการที่จะพัฒนาประเทศนะคะของเรานะคะแล้วก็โครงการนี้ก็ยังสะท้อนพัฒนาการทางประวัติศาสตร์และก็ความหลากหลายทางสังคมของไทยนะคะให้ผู้เข้าร่วมได้เรียนรู้ถึงแนวความคิดที่ครอบคลุมแล้วก็ยั่งยืน เข้ากับการพัฒนาที่ขับเคลื่อนโดยชุมชนนะคะอันนี้ก็คือบทบาทของชุมชนนะคะแล้วก็บทบาทของอัตลักษณ์นวัตกรรมท้องถิ่นนะคะ สำคัญที่สุดก็คือภาคประชาชนนี่แหละค่ะที่เป็นกลไกสำคัญของการเติบโตที่ยั่งยืนนะคะแล้วก็ยังจะเป็นกลไกสำคัญในการที่จะสานสายสัมพันธ์อันดีระหว่างประชาชนไทยกับประชาชนมาเลเซียให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะ
ครับ ภาพรวมผลการเยือนในครั้งนี้มีรายละเอียดอย่างไรบ้างครับท่านฮะ
ต้องเรียนท่านผู้ฟังนะคะที่รักทุกท่านเนี่ยนะคะว่าโครงการในปีนี้นะคะ เราจะเน้นความแปลกใหม่นะคะ
ครับ
ทั้งในด้านขององค์ประกอบนะคะและกิจกรรมนะคะ ซึ่งมันทำให้ภาพรวมของโครงการของเราเนี่ยก็บรรลุวัตถุประสงค์ได้อย่างครอบคลุมมากขึ้นนะคะ ประการแรกนะคะ เราต้องบอกว่าองค์ประกอบผู้แทนรัฐสภามาเลเซียที่เข้าร่วมนะคะ ซึ่งนำโดยนายอัสลียูซุฟนะคะ เป็นสสมาเลเซียรัฐสลังงอนะคะ ซึ่งท่านก็เป็นประธานการประชุม Standing Committee on Social Matters ในการประชุม ไอ ปา ครั้งที่ สี่สิบหก ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ ซึ่งได้กล่าวได้กล่าวไปแล้วนะคะ ว่าเพิ่งจบสิ้นมาไม่กี่วันนี้เองนะคะ แล้วก็ยังมีสส จากยะโฮสลังงอ มีสวนะคะ จากสารวัก แล้วก็มีเจ้าหน้าที่รัฐสภามาเลเซียนะคะ ซึ่งบุคคลเหล่านี้เนี่ยผ่านการคัดเลือกจากสภาผู้แทนราษฎรมาเลเซียให้มาเข้าร่วมโครงการของเรานะคะ เยือนกรุงเทพมหานคร แล้วก็จังหวัดอยุธยา ก็ต้องเรียนว่าอันนี้เป็นครั้งแรกจริงๆว่าเรามีผู้แทนวุฒิสภามาเลเซียมาเข้าร่วมด้วยค่ะนะคะ แล้วก็ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ
ครับ
แต่ละท่านเนี่ยนะคะมาจากพรรคการเมืองที่แตกต่างกัน มีทั้งพรรคฝ่ายรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายค้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพรรคอามาน่า พี เค อาร์ นะคะ พรรค ดี เอ พี พรรคปาส พรรคเบอร์ซาตูนะคะ ทำให้ตลอดการดำเนินโครงการของเราเนี่ยเราได้มีโอกาสรับฟังแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลมุมมองที่หลากหลายมากๆนะคะ ท่านผู้ฟังคะจากผู้เข้าร่วมโครงการนะคะ โดยเฉพาะทิศทางการเมืองนะคะ แล้วก็พัฒนาการของมาเลเซียที่น่าสนใจ แล้วก็น่าติดตามอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นะคะ ถ้าท่านติดตามการเมืองมาเลเซียเนี่ยนะคะ ปลายปีนี้นะคะ รัฐบาลมาเลเซียของท่านนายกอันวาก็จะก้าวเข้าสู่ปีที่สามของการบริหารประเทศแล้วนะคะ ที่ผลความสำเร็จขั้นอันประการต่อมานะคะ ก็ต้องเรียนว่ากิจกรรมภายใต้โครงการนั้นก็แตกต่างไปนะคะ จากปีที่แล้วนะคะ เราเรียนรู้จากประสบการณ์นะคะเสมอ ก็เป็นครั้งแรกที่คณะได้เข้าเยี่ยมคารวะท่านจุฬาราชมนตรีนะคะ ท่านอรุณบุญชมนะคะ แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนนะคะ ถึง บทบาทของสำนักจุฬาราชมนตรีนะคะ คณะกรรมการอิสลามกลางแห่งประเทศไทย โดยเฉพาะในด้านกิจการศาสนาอิสลาม แล้วก็อาหารฮาลาลนะคะ ซึ่งท่านก็รู้ว่า อุตสาหกรรมฮาลาลนั้นเนี่ยก็เป็นอุตสาหกรรม ที่จะสานความสัมพันธ์อย่างดีระหว่างไทยกับมาเลเซียเลยนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของความผูกพันระหว่างประชาชนไทยกับมาเลเซีย ซึ่งมันก็อยู่บนพื้นฐานของศาสนาและวัฒนธรรมนี่เองนะคะ ที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งนะคะแล้วก็ผู้เข้าร่วมโครงการเนี่ยชื่นชอบอย่างมากเลยก็คือการเดินทางเยือน พระนครศรีอยุธยานะคะซึ่งเขาไม่เคยทราบเลยว่าอยุธยาเราก็มีความผูกพันมีความเกี่ยวโยงกับศาสนาอิสลามอย่างมากนะคะโดยเฉพาะการเยือนชุมชนมุสลิม ตำบลคลองตะเคียนนะคะแล้วก็ได้รับฟังการบรรยายจากวิทยากรที่ทรงคุณวุฒิจากสถาบันอุดมศึกษา แล้วก็โรงเรียนอิสลามศรีอยุธยามูลนิธินะคะซึ่ง น่าสนใจมากๆนะคะ
ครับ
เรายังได้เยี่ยมชม มัสยิดนะคะชุมชนคลองตะเคียนสองแห่งนะคะซึ่งมีชื่อเสียงมากนะคะมัสยิดกุดีช่อฟ้านะคะและมัสยิดตะเกียโยคินราชมิตรจินจาสยามนะคะและเราได้รับการต้อนรับอย่างดีจากท่านอิหม่ามฮัสซันฮานาฟีนะคะท่านอิหม่ามมูซาตานิเทศรวมถึงประชาชนในชุมชนตื่นเต้นมากนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เราไปร่วมทำทดลองทำโรตีสายไหมนะคะ
ครับ
ขนมขึ้นชื่อของอยุธยาทีเดียวนะคะจากนายซาเลมแสงอรุณซึ่งท่านก็เป็นผู้ริเริ่มการผลิตโรตีสายไหมในพื้นที่นะคะสะท้อนอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่หลากหลายและความคิดที่สร้างสรรค์ของท้องถิ่น ที่ช่วยเสริมสร้างมูลค่าเพิ่มแล้วก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนค่ะนะคะก็ในขณะที่เราไปเยี่ยมเยือนนะคะ site visit ต่างๆก็คง หลีกหนีไม่ได้นะคะที่เราจะได้นำคณะเข้าเยี่ยมคารวะผู้แทนระดับสูงของกระทรวงการต่างประเทศซึ่งตอนนั้นก็ได้แก่ท่านดุสิตเมนพันธ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการนะคะแล้วเราก็ยังได้เข้าเยี่ยมคารวะท่านวันมูฮัมหมัดนอมาทานะคะท่านประธานรัฐสภาและประธานผู้แทนสภาผู้แทนราษฎร รวมถึงมิตรสมาคมมิตรภาพรัฐรัฐสภาไทยมาเลเซียด้วยนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่จะช่วย เปิดโอกาสนะคะสานความสัมพันธ์เรียนรู้ซึ่งกันและกันซึ่งคนเหล่านี้ที่มาเขาก็เป็น Friends of Thailand ในอนาคตแล้วก็จะทำให้ความร่วมมือระหว่างรัฐสภาสองฝ่ายนะคะ ยั่งยืนนะคะ ขึ้นต่อไปนะคะก็ต้องเรียนว่า โครงการปีนี้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการเลยนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยในช่วงการประชุม ไอ ปา ครั้งที่ สี่สิบหก นะคะซึ่งท่านฉลาดขำช่วงรองประธานรัฐสภาคนที่สองนะคะท่านเป็นหัวหน้าคณะผู้แทนไทยมาเข้าร่วมประชุมที่กรุงปักกิ่งนะคะนะคะก็ได้คณะก็ได้เจอกับ คณะ Friend of Thailand ที่มาเยือน ในโครงการของเราด้วยนะคะซึ่งก็มีความรู้สึกที่ดีระหว่างกันอย่างมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะกล่าวได้ว่า โครงการที่ได้รับการสนับสนุนจาก ทั้งท่านประธานรัฐสภาไทยแล้วก็มาเลเซียนะคะรวมถึงกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยต่อยอดความร่วมมือระหว่างรัฐสภาไทยมาเลเซียให้ให้เราสามารถสามารถประสานพูดคุยกันไปในความร่วมมือกรอบรัฐสภาอื่นๆได้ด้วยนะคะค่ะ
ครับ แผนการจัดกิจกรรมต่างๆของสถานเอกอัครราชทูตณกรุงกัวลาลัมเปอร์ในอนาคตล่ะครับ ในอนาคตเราจะมีแนวทางอย่างไรครับ
ค่ะก็ต้องกล่าวแบบนี้นะคะ ทางสถานเอกอัครราชทูตณกรุงกัวลาลัมเปอร์นะคะพร้อมที่จะเสริมสร้างความร่วมมือไทยมาเลเซียในทุกมิติ และทุกระดับนะคะแล้วก็เราพร้อมที่จะให้การต้อนรับคณะผู้แทนไทยในการประชุมสุดยอดอาเซียนนะคะครั้งที่ สี่สิบเจ็ด และการประชุมสุดยอดที่เกี่ยวข้องนะคะซึ่งมาเลเซียจะเป็นเจ้าภาพนะคะในห้วงวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะแล้วก็ต้องเรียนท่านผู้ผู้ฟังว่านะคะในช่วงนี้เป็นช่วงสิ้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะแม้ว่าสอทจะมีเวลาจำกัดนะคะแล้วก็มี จำนวนบุคลากรที่จำกัดนะคะเนื่องจากมีภารกิจต้อนรับคณะผู้แทนไทยตลอดทั้งปีแล้วนะคะก็ พวกเราเนี่ยสามารถดำเนินโครงการของสถานเอกอัครราชทูตได้สำเร็จครบถ้วนนะคะแล้วก็มีประสิทธิผลครอบคลุมภารกิจทุกมิตินะคะซึ่งเป็นผลประโยชน์ของประเทศไทยและประชาชนไทยนะคะทั้งในด้านของการเมืองเศรษฐกิจกฎหมายวิชาการรวมถึงการดูแลนักศึกษาการให้คำปรึกษาด้านกฎหมายแล้วก็ภารกิจด้านการกงสุลด้วยนะคะรวมถึงการไปเยี่ยมผู้ต้องขังชาวไทยในมาเลเซียอย่างต่อเนื่องโดยเราสถานเอกอัครราชทูตมีความร่วมมืออย่างดีกับกรมราชทัณฑ์ มาเลเซียซึ่งซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของกระทรวงมหาดไทยมาเลเซียนะคะก็ต้องเรียนว่าแผนในอนาคตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั้นเนี่ย เราก็จะ คงที่จะรักษาพลวัตนะคะความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆไว้ทั้งในมาเลเซียและในไทยซึ่งก็ขอยืนยันความ มุ่งมั่นนะคะที่จะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังนะคะ ดำเนินนโยบายการต่างประเทศเชิงรุกในพื้นที่มาเลเซียอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งน้องๆข้าราชการทุกๆท่านก็พร้อมนะคะอย่างเต็มที่โดยเรายินดีอย่างมากนะคะที่จะดูแลผลประโยชน์ของชาติแล้วก็ประเทศประชาชนไทยนะคะเป็นสำคัญค่ะก็ กราบขอบพระคุณนะคะที่ได้ให้โอกาสดีๆที่ทำให้เราได้มาสื่อสารการทำงานในช่วงปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับท่านผู้ฟัง ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะก็หวังว่าทุกท่านก็จะได้ติดตามรายการบันทึกสถานการณ์ของกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศและสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ ในโอกาสต่อๆไปนะคะ
ครับ วันนี้ทางรายการครับ ขอบคุณท่านลดา ภู่มาศเอกอัครราชทูตณกรุงกัวลาลัมเปอร์ที่มาพูดคุยกันครับ วันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ